พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ เฮ้ย นี่เป็นคลิปแรกเลยที่ได้ผมทรงใหม่นะคะ แล้วก็มีลิปใหม่ แล้วก็เออปีหน้าจะมีดั้งใหม่ อ่ะกลับมาเข้าเรื่องวันนี้จะแต่งหน้าค่ะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ เดี๋ยวจะโดนโดนตีไอสัตว์ไม่มีหรอกเด็กดื้อจะโดนโป้งยกเว้นว่าจะแบบน่าเอ็นดูนะคะ ถึงจะโดนโป้ง แต่ว่าถ้ากวนส้นตีนมากต้องโดนตีนะคะ ตอนแรกได้ยินจาก TikTok ก่อน ปรากฏว่าไปดู เอ็ม วี ก็รู้สึกว่าอ้าวฉันมีอีโม่งเหมือนเอ่อน้องผู้หญิงเขาใส่เขาเป็นคนร้องใช่ไหมคำว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเขาก็ใส่อะไรเงี้ยอ่ะตามรูปเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเออวันนี้แต่งหน้าคอนเซปต์แบบเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะอย่างงี้ดีกว่าเออเดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะคะ แต่งหน้ากันค่ะ เดี๋ยวต้องมีคนบอกพี่ตัดผมพี่ไม่ย้อมผมเหรอย้อมเดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึงนะอ่ะขั้นแรกลง primer นะคะนี่ใช้ของ Mac Studio Fix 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 วันนี้ท้าทายธรรมชาติอีกแล้วนะ เห็นว่ามีแดด มาดูกันว่าระหว่างฝนตกกับฉันแต่งหน้าเสร็จอะไรจะไปก่อนกัน จากนั้นลงพื้นโซซูนะคะ ไม่ได้ใช้นานก็เลย move กลับมาใช้ใหม่อีกสักรอบ คนมักง่ายอย่างเรานะคะ ก็บีบลงฟองน้ำเลย อ่ะรองพื้นเสร็จนะคะ ก็จะใช้แป้งกุชชี่ต่อเราใช้กับแปรงอันนี้แปรงฮาโคโดที่ลืมไปแล้วว่ามี ค่อยๆเตะไป touch up จริงๆ ไม่ได้ต้องอยากให้แบบลงแป้งเยอะเท่าไหร่เล็กน้อยพอ ใต้ตาวันนี้เราไม่ลงคอนซีลเลอร์เลยนะเราอยากเป็นเด็กดื้อที่ดูเหมือนแบบว่า นอนดึกพี่นอนดึกอ่ะหนูเป็นเด็กดื้อหน้าตานี่เป็นคนที่อ้อนใครแล้วน่าจะได้ตีนไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้ใจ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตากันนะคะ ด้วย palette ตาที่ฮิตที่สุดในประเทศไทย palette ตาจากซูเปอร์ค่ะ แต่งเสร็จไปหนึ่งข้างนะคะ ดูเหมือนว่าเฮ้ยรู้สึก Asian แต่ก็ไม่เชิง เพราะว่าเราต้องการให้มันดูเป็นแบบ Asian แบบสายฝอนิดนึงนะคะ ก็เลยได้ลุคประมาณนี้หน่าจ้าเอ้ยไม่ไงแบบว่า dolly eye ปอมหนึ่งแล้วก็วันนี้สิ่งที่ใหม่มากไม่อยากจะแบบบอกเลยว่ามันดีมาก นี่คือลิปซูเปอร์มัมเดี๋ยวเราจะใช้สิ่งนี้ด้วยนะคะ ในการแต่งตานะคะ นี่คือลิปคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะขึ้นสวอชให้ดูนะคะ ตอนที่ทาปากแต่ว่าตอนนี้เราต้องใช้ palette อันนี้เลยค่ะ Glam Blooming นั่นเองนะคะ เราใช้ palette เดิมอันนี้ ซึ่งถ้าใครอยากดูตัว swatch นะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก็ได้เช่นกันนั่นเองนะคะ ใช้แต่งลุคนี้เลย ง่ายๆ ไปแต่งกันเลยดีกว่าไปค่ะพี่ต้าติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะลงสีที่อ่อนที่สุดอันนี้เลยค่ะ เราจะใช้สีอันนี้นะคะ เป็นสีออกแนวชมพูอ่อนเบจเบจแบบนี้นะคะ ลงพื้นลงไปที่เปลือกตาก่อนเพื่อเป็นการเหมือนปรับให้สีมันเท่ากันนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ลิป Amore อันนี้นะคะ Super Mom Amore Matte นะ อันนี้เป็นเบอร์แปดนะคะ ใช้แปรงแถบๆแบบนี้ แล้วก็ทาลงไปที่เปลือกตาช่วง V shape ด้านหลังได้เลยนะคะ เป็นตัว V แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เน้นว่าเกลี่ยแบบเฉียงขึ้นนะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบเกลี่ยตกให้ตามันย้อยลงนะคะ ค่อยๆใช้แปรง blend นะคะจากนั้นก็ใช้ glitter สีทองของเรานี้ glitter shimmer ของเรานะคะ ทาโดยใช้นิ้วนี่แหละ มันจะได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทา blend ลงไปที่เปลือกตาบนเลยจ้ะ จากนั้นอันนี้สำคัญมากนะคะ อันนี้เราจะทำการเอ่อขยายขอบตาของเรานะคะ โดยที่ตาจะขีดโดยกำหนดจุดกึ่งกลางตาไปจนหางตานะ แล้วก็องศาแบบนี้เลย แบบที่ต้าวาดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการขยายให้ตาเราดูโตขึ้น มีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็วาด dolly ปลอมจ้า โดยที่เราเน้นสีน้ำตาลเข้มที่สุดตรงกลางลูกตานะ จะไม่ไปเน้นหัวตา ไม่งั้นมันจะดูโทรมนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ตัว shimmer ของเราสีขาวออกชมพูนิดๆของเรานะคะ ทาลงไปที่ gap ช่องว่างตรงนี้เลย เพื่อเน้นให้มันนูนขึ้นมา ให้มันรู้สึกว่ามีความชัดลึกชัดตื้นนั่นเองนะคะ มันจะได้ดูเหมือน dolly eye จริงๆเนาะ จากนั้นก็ใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะ แบบนี้เป็นแบบสีขาวๆก็ได้ สีมุกๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ขีดตรง gap ช่องว่างเพื่อเพิ่มพื้นที่ตาเนาะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ด้านบน ซึ่งใครจะไปสุดถึงกกหูแบบดิฉันก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเล็กๆก็โอเค แต่แนะนำว่าใหญ่ๆจะสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะเขียนขนตาปลอม และเราก็จะติดขนตาปลอมนะคะ <laughs> งงไหมอย่าเพิ่งงงนะ เราเอาอายไลเนอร์มาวาดเป็นขนตาปลอมด้านล่างแรงเงาไปก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ติดขนตาปลอมที่ด้านบน เลือกแพรที่อาจจะแบบมีความ cat eye ใหญ่ๆนิดนึงนะ มันจะได้ balance กันนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมที่ด้านล่าง คือจะให้มันมีความมีมิตินั่นแหละ มีทั้งมีขนจริงแล้วก็มีขนหลอก เออ มีความแบบว่าซับซ้อนซ้อนเงื่อน นี่ อย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้สีน้ำตาลนะที่เราเขียนตัว Dolly Eye ข้างล่างเนี่ยมาเชื่อมสัมพันธไมตรีด้านหลังนะคะ ให้มันดูมีกรอบแรงเงาแบบนี้ แล้วก็ตรงหัวตาเนาะเพื่อให้หัวตามันคมขึ้นนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนรูปตาเราให้มันดูแปลกขึ้นไปได้อีกนะคะ แล้วก็คิ้วจริงๆคิ้วไม่ได้มีอะไรมากเลย ต้าพยายามบีบให้มันเล็กที่สุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปแย่งซีนกับตรงเอ่อตาของเรา ถ้าใครคิ้วใหญ่อยู่แล้วก็เขียนคิ้วตามนั้นได้เลย แต่ถ้าใครบีบได้เล็กมากที่สุดก็ทำไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปแย่งซีนกันเนาะ ปัดมาสคาร่าให้ขนคิ้วมันตั้งเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เราจะทำคิ้วบากเพิ่มนะ โดยที่เราจะใช้อายไลเนอร์ที่เราเก็บขอบคิ้วแบบนี้นี่แหละ แต่ว่าเราจะจิ้มแบบหนานิดนึงนะคะ แล้วก็โป๊ะลงไปแบบนี้เลย นี่ เราจะทำกี่เส้นก็ได้นะคะ เขียนไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยการเอาแบบพวกแปรงหรือว่าดินสอที่เราเขียนไปเมื่อกี้มาค่อยเก็บรายละเอียดให้มันดูแหว่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครจะไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำมันก็กิมมิคที่ดีนะ ลองดู อุ้ยแต่งตาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ฝนจะตกแล้วค่ะทาแก้มดีกว่า อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีลิปใหม่นะคะ จากซูเปอร์มัมนั่นเองนี่คือนี่คีป่ะเอาสำลักน้ำลาย นี่คือลิปซูเปอร์มัมอมอร์นั่นเองนะคะ ก็เป็นลิปที่จะมีความเนื้อแบบ feeling แบบกำมะกำมะหยี่เล็กน้อย แล้วก็มีความแบบ matte นิดๆแต่ไม่แห้งแล้วสีชัดแบบชัดมาก คือสีชัดมากแล้วเนื้อดีมากสิ่งเดียวที่แบบอาจจะทุกคนอาจจะไม่ joy คือกลิ่นนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่เหลือคือแบบดีมากเนี่ยเห็นปะสีแบบ คือสีมันชัดมากเว้ยแล้วเนื้อมันละมุนมาก ใครที่จะทาเต็มปากหรือทาแบบเกลี่ยๆอะไรเงี้ย สามารถที่เราจะจัดการได้หมดเลย คือเป็นเป็นเนื้อลิปที่แบบดีมาก ปุยปุยเล็กน้อย ใครสีปากเข้มทุกอย่างสามารถกลบได้หมด ซึ่งแบบเฮ้ยอันนี้เจ๋งมากนะคะ เขามีทั้งหมดด้วยกัน เก้า สีอ่ะเดี๋ยวขึ้นสวอชแต่ละแสงให้นะคะ เพราะว่าเห็นมีหลายคนชอบมากเลย แสงธรรมดา แสงในห้องปกตินะคะ แล้วก็แสงธรรมชาติสาดแฟลชอ่ะแต่ละแสงแตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้งหมด เก้า สีเนี่ยมาใน undertone ที่แบบโทนส้มนะคะ ชมพูแล้วก็แดงนะ เป็นโทนที่แบบทาได้เรื่อยๆนะคะ จริงๆ คลิปก่อนหน้านี้มีคลิปที่ต้าเอ่ออัดไดสันอันนั้นนะในลุคที่สองนะคะ ต้าใช้เอ่อเบอร์สี่ซึ่งเป็นเบอร์ที่หลายๆคนชอบมาก เพราะว่ามีแต่คนแบบเออพี่เบอร์สี่สวยมากอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาแก้มกันด้วยเบอร์สี เอ ศูนย์ สอง นั่นเองนะคะ ชื่อสีว่า Bread Friend จะไม่ Bread Friend real เต้นทำไมก่อนนะคะ สีมันจะเป็นแบบประมาณนี้ จะมีความแบบส้มลูส้มลูนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีการทาเดี๋ยวต้าจะเอามาฝนที่หลังมือแบบนี้นะคะ คือตัวเนื้อลิปอะมันจะมีความความ matte matte อย่างเงี้ย ดังนั้นเอามาทาแก้มได้นะคะ ไม่วาวจัดแล้วก็ไม่แห้งด้วย แนววิธีการลงนะ จะลงช่วงบริเวณตรงนี้นั่นเองนะคะ จะ shading ก่อนก็ได้ หรือว่าจะลงอันนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะขอลงแก้มก่อน เห็นปะสีแบบน่ารัก ดูในแท่งอาจจะแบบเฮ้ยพี่มันชมพูไปไหมแต่มันแบบกำลังแบบ แล้วจริงๆบอกแล้วว่าทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะ เมื่อกี้เราก็เอามาทาตรงหางตาเล็กน้อยเพราะมีความเกิดสีอะไรอย่างเงี้ย เป็นลิปที่แบบทุกคนสามารถใช้ได้ตลอดตลอด ไม่เบื่อแน่นอน แล้วก็ไม่มีปัญหาความแบบว่าคุณแม่หนูทาไประหว่างวันแล้วแบบว่ามันแทงอ่ะ เราจะทาประมาณนี้ จากนั้นที่เหลือนี่ตรงนี้ แตะตรงปลายนิดนึง แล้วเราสามารถที่เราจะทาลิปเป็น brush ตอนที่เราแบบลงแป้งก็ได้ด้วยนะ ไม่เป็นคราบด้วยนะเห็นปะราคานะคะแท่งละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากราคาปกติมาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท
ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทจ้า เอาอะไรมาร้อยยี่สิบห้าเอ่ย หนูปลาทอง
สั่งซื้อได้ที่ FB ก็คือ Facebook หรือว่า IG ของเขาก็ได้นะคะ ของ Supermom หรือว่าจะที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ Supermom นั่นเอง เดี๋ยวต้าจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะทุกคนจะได้คลิกแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะรับประกันว่าซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มันชัดมาก สีมันกลบปากคำมาก เดี๋ยวทุกคนดูตอนทาที่ปากนี่จะรู้เลยว่ามันแบบจึ้งมาก แล้วสีสวยมากจริงนะคะอ่ะยืนยันด้วยการแปะสวอตอีกทีค่ะปัก แต่ตอนนี้ฉันต้องไปเฉดหน้าก่อนเพราะว่าหน้าแบนมากนะคะจมูกไม่มีนะคะ ไปเฉดหน้ากันค่ะ มาถึงสีปากนะคะเดี๋ยวฉันจะสุ่มทาเบอร์หนึ่งนั่นเองนะคะ สี Yeah Friday นะคะ มันจะออกแบบส้มๆนูดๆหน่อย สีแบบ ชัดมาก และเนื้อคือละมุนอะละมุนตุ้นดูดิ เนื้อไม่ไหวแม่ แค่เม้มๆเล็กๆน้อยๆคือได้เฉย วันนี้เราจะทาแบบเกินๆนิดนึงนะ แบบลันๆลันทำไมก็ไม่รู้ แบบอารมณ์แบบปากใหญ่อยู่แล้ว แต่ก็แบบก็ยังไม่หยุด จริงๆสีเบอร์หนึ่งสีเดียวก็คือแบบเยี่ยวไม่ไหว แต่มันผิดคอนเซปต์เพราะคุณ Baroctar มันจะจบสีเดียวมันก็ผิดนะคะ เราจะตามด้วยเบอร์ ศูนย์หก ผสมอีกสักหน่อย ศูนย์หก มันจะมีความแบบน้ำตาลขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะมันจะไม่ไม่ค่อยแบบว่าส้มสว่างเท่าเบอร์ ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ทาเลย จริงๆ ถ้าใครชอบน้ำตาลเลยก็อาจจะแบบ ศูนย์หก เลยก็ได้นะ แต่ว่าต้าอยากไล่ layer เฉยๆ เออมีความแบบว่าสายฝอแต่ไม่มากจนเกินไป นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ finish look เลยค่ะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง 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 เดี๋ยวจะโดนโป้ง
เสร็จแล้ว finish look วันนี้ก็คือแบบว่า เฮ้ยเฮ้ย สนุกสนุกไปลองแต่งกันดูก็จะเป็นกิมมิกตาที่มันแบบ เอ้ยออนตีนแบบนี้นิดนึงนะคะ ลองดูสนุกดีนะคะ วันนี้ palette ตาอย่างที่บอกใช้ซูเปอร์มัมตัวนี้นะคะ ตัว Glam Blooming นั่นเองนะคะ ก็อเนกประสงค์มากแต่งได้ตั้งแต่ลุคเกาหลีเกาใจยันลุคธรรมชาติแบบอยู่แบบเอากินข้าวกรุบอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นลุคสายฝอแบบนี้ เขาก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะ ลองไปแต่งกันดูและอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรลิปซูเปอร์มัมอมอร์ตัวใหม่นะคะ ออกเสียงตามฉันอมอร์ ยากเหลือเกิน กูไม่มีคนซื้อตามนะคะ เป็นลิปที่ดีมากสีชัดแล้วก็นี่ไม่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วแอบไปกินข้าวมานะ สีก็ยังอยู่ไม่ได้เติมเลย แจ่มมากนะคะ ติดทนเนื้อนวลเนียน ใครที่แบบมีร่องปากเยอะๆ ใครที่ปากสีมันมีความเข้มและอยากจะกลบให้มันสีอ่อน ลิปรุ่นนี้ช่วยได้นะคะ สีชัดจริงๆ ทั้ง สองชิ้นสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มัมนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปดูการลิงก์อยู่ข้างล่างคลิกไปซื้อได้เลยนะคะ สองชิ้นมีติดบ้านไว้ รับรองอุ่นใจแล้วก็สวยไม่โดนโป้งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วใครมีลุคอะไรที่อยากให้แต่งก็ request กันมาได้นะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ